นายใบเฟิร์นทวงเครดิตรูปมุ้งมิ้งไม่ยอมแชร์ภาพหวานในตำนานตามคำเรียกร้องสักทีสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มนายณภัทรเสียงสมบูรณ์กับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนก หลังร่วมทริปหยุดยาวไปเที่ยวพักผ่อนเขาดาวปีใหม่ด้วยกันที่ประเทศอังกฤษ มีเพียงรูปเดียวของแต่ละคนที่เช็คอินสถานที่ร่วมกัน รวมไปถึงภาพถือกระเป๋าให้กัน ออกมาแบบฟินพอหอมปากหอมคอเท่านั้น ล่าสุดในอินสตาแกรมของนางเอกสาวคนสวยได้โพสต์เซตภาพเดียวของตัวเองคือนั่งถือแก้วกาแฟ มีแสงแดดกระทบผิวดูสวยออร่ามากค่ะ พร้อมกับใส่อีโมจิรูปพระอาทิตย์แก้วกาแฟ กล้องถ่ายรูป แล้วก็หน้ายิ้มแลบลิ้น เป็นรูปแคปชั่นเพียงสั้นๆ แต่งานนี้ทำเอาหลายคนฟินกระจายเมื่อหนุ่มคนพิเศษนายณภัทรเข้ามาคอมเมนต์ใต้ภาพดังกล่าว ก่อนที่สาวใบเฟิร์นจะรีบตอบกลับไปทันทีค่ะว่าไม่ได้มาทวงเครดิตเนาะท่ามกลางแฟนคลับทั้งไทยและต่างประเทศต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่กันค่ะ แถมยังร่วมวงแซวสนั่นไอจีกันเลยทีเดียวค่ะ